ครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับพามาเบิ่งสาวกุ้งตึกสะดุ้งพี่น้อง
ล้างบาทเลย
<laughs> ระลอกสองครับ ไหหน้าไหน้อยแห่งนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาซิว <laughs> ครับก็พบกันกับผมน้าแบงค์เขยอุดรซิตี้เช่นเคยครับผมก็พามาเบิ่งสาวกุ้งนะครับตึกสะดุ้งในท่อครับ น้ำท่อเกาหลีนี่แหละพี่น้องมันจังหมานคุณนะโอ้ย
บ้านนี้ได้เลย
เนี่ยพี่น้อง
ก็ลูกมันตัวนี้
ลูกน้อยมันเด้เออก็หลายเลยพี่น้องนี่นี่นี่นะครับเป็นท่อน้ำไหลครับมันเป็นน้ำไหลมาแต่ไหนาไปสู่ถนนไอ้คลองใหญ่ครับผมแล้วก็พวกปลาน้อยมันกินมาเพื่อ
นี่สามบาทสามบาทสามบาท
อืมสามสี่บาทนี่เต้
เออ
โอ้นี่ก็เป็นไหนาเลยนะครับพี่น้องว้า
ไม่น่าไม่อยาก
ไหนาบ่มียาเกาหลีแต่ก็มียานะ
ไม่ได้
อืมยังไม่ทันได้ฉีดยามีแต่ยังไม่ได้ฉีดนะฮะพามาเบิ่งพี่น้องมันมันเข้าจังไดนะมันเข้าแล้วบ่คุณครับมันที่ว่ายว่ายเข้ามาว่ายเข้ามาเลาะเลาะเลาะแลาะและเข้ามาครับ
ร่างเขาหลาย
อ่าตั้งเข้ามาเด้ <laughs> นี่ครับต้องมามุมนี้ <laughs> ในท่อพี่น้องเอ้ยเอ้ยได้อีกแล้วป๊าดได้เทื่อละถ้วยน้อยพี่น้องมันก็บ่ธรรมดาได้เลย
ก็ตามสะดุ้งมันนั่นล่ะ
ฮะ
มันก็ตามสะดุ้งนั่นล่ะ
ตามสะดุ้งแล้วสะดุ้งมันน้อยดิ
เออ
อ่าเอาลงไปไหมเกี่ยวเกี่ยวเออเอาแจนั่นบ่
ขอเชื่อแล้ว
นี่ครับเออพี่น้องได้พ่อมกแล้วเด้อนี่สั่งมันนั่นน่ะ
ต้องกวัดกวัด
ฮะ
ว่า
<laughs> ริมถนนยกอีกสักสองสามบาทแล้วไปหาเหยียดหลัง <laughs> หลังหลังกินข้าวแล้วแล้วครับพี่น้องพักเที่ยงเนาะ
นี่ปลามัน
มีอยู่หน่อยๆบ่หลายดอก
คนละร่างค่ะ
โอ้มันอยู่ทางพุ่นนะ
มันให้ที่นี่ต้องดื่มไปเถอะ เดี๋ยวเราหลายกันนะ
พู้นน่ะรีบรีบรีบเข้าบ่ทันได้หลายดอกอ้าวยกอีกบาดนี้เอ้ยมาอีกถ้วยน้อยครับน้ำมาปลามี
โลละหมื่น
<laughs> โลละหมื่นโอ้โหก็โพดแท้
อุ้ยหากินยากอยู่นะตัว
<laughs> อืมกิโลละหมื่นวอนปะอ่าได้อีกจักบาทอีกจักบาทอีกจักบาทท่าเบิ่งครับพี่น้องอีกจักบาทนี่ก็ได้หลายละ
ไปใส่ตัวไปก่อนโอ้ปลาหน่อยมัน
อืม
ลูกปลาเนี่ยมัน
นี่ครับลูกปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย
ต่างไปหามาหัว
ฮะ
ต่างมันเรื่องนี้
โอ้มันซูมเข้าไว้ตัวนี้
แล้วปลาอะไรก่อนนะ
ฮะ
แค่อะไรบ้าง
ได้เหรอ
มันจะกินหมดแล้ว
งูแล้วสิมากิน
เออ
งูน้อย <laughs> มักว่าลอยกินปลาเรื่อย <laughs> หรืองูน้อยนี่ก็ได้ต้องเอาหินตักไว้เอาไม้สักไว้เออหันละหันละบ่ไปไสบัดนี้
ไม่หันไปซักไว้นี่เดี๋ยวมันขวางทางน้ำไหล
เออ
มันกระโดดขึ้นมาสูงกระตายหมดแล้ว
มันยังอยู่กลางๆพุ่นนะเอาเรื่องอีกจักบาทครับผมมาลุ้นกันมันกำลังสิเข้าเด้น่ะถือไว้ซะก่อนเออเมื่อยตายว่าบัดนี้ <laughs> โอ้ยพาสะดุ้งออกแล้วน่ะโอ้ยหลายอีหลีครับพี่น้องเบิ่ง
แล้วก็กัน เดี๋ยวมันสั่น
โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บอก บอกก้อนหินกว้างกับกว้างไปละ
ฮะ
บอกก้อนหินกว้างกับอะไรนั่นแหละ
เออ
ลุงมาลงมันหนัก
บ่ลงเด้
เออไปต้องหาไปนะ
โอเค
หาไปนะ
อีกจักบาทบ่
ไป
เออเอาเอา
เอาใกล้ๆ
ให้มันแล่นออกติ
เออ
เอาลองยกเบิ่ง
ใช่อยู่
หนึ่งสองอึ๊บอุ้ยเข้าอยู่น่ะพูนบักหลายว่ะ
ลูกน้อยมันเป็นแบบ
ลูกน้อยมันฮะ <laughs> โอเคครับพี่น้องก็พอได้มกครับนี่ <laughs> นะครับ หลังพักเที่ยงพักเที่ยง ครับผมโอเคครับฝาก
ได้เนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เขยอุดร City Fishing SlingShot ด้วยนะครับผมก็อาจจะมี แนวอย่างอื่นเข้ามาปะปนนอกเหนือจากการยิงหนังสติ๊กยิงปลานะครับก็ฝากพี่น้องนะครับผมซอยติดตามเนี่ยเด้อติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>